กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota FORTUNER เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota FORTUNER นะคะ เป็นยาง NITTO รุ่น NT420SD นะคะ ไซส์ 265/60 R18 เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วัน แล้วก็บริการหลังการขายให้นะคะสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ น้อง Toyota FORTUNER ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง NITTO รุ่น NT420SD นะคะ ไซส์ 265/60 R18 ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota FORTUNER มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ